แล้วแม่ฝากของมา
อะไรนะ
พวกแม่แม่ฝากของมา
ได้เลยเดี๋ยวรอรับก่อน
ตอนไหน
อะไรนะ
ตอนไหนเขาให้กันตอนไหน
ตอนนี้เลยแหละเพราะออกมาก็น่าจะไม่มีรวมแล้ว
อ๋อคือตอนนี้เลยใช่ไหม
เขาเลยรวม
อยู่รอไหม
เพราะว่ามันน่าจะดึก
ไม่เป็นไรยุ่นพี่แหม่มเขาอยู่รอ พี่แหม่มเขาอยู่รอ แต่ยุ่นน่ะไม่อยู่รอ
เข้าไปหลับแน่นอน คนเยอะ
ยุ่น ถามจริงถุงเท้าให้เด็กๆหรือยัง
อะไรนะ
น้องปันถุงเท้าให้น้องปันยัง
ให้ครบทุกคน
แล้วทำไมน้องๆบอกว่าเขายังไม่ได้
ครบทุกคนแล้วนะ
น้องปันบอกว่าเมื่อวันบวงสรวงน้องปันบอกปันยังไม่เห็นเลย เออถามน้องโอ๊ตน้องโอ๊ตก็บอกยังไม่เห็นถามโบ๊ทโบ๊ทก็ยังไม่เห็น
แจกทุกคนแล้ว
แล้วค่ายให้หรือยัง
ผมเห็นให้โอ๊ตโอ๊ตแล้วแต่ไม่รู้ให้ปันหรือยัง
โอ้โห
ให้ใหม่ให้ใหม่
มันอยู่ในก๊อกมันอยู่ในกล่องปะ มันอยู่ในกล่องปะ
ผมให้กล่องรวมเลย
น้องเลยไม่รู้ปะ
ให้ใหม่ได้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่ต้องให้ใหม่ถามบอกบอกน้องๆแล้วกันว่าได้ไปหรือยัง
เดี๋ยวผมไปถามใหม่ก่อน
เออ ไม่ต้องให้ใหม่คือน้องน้องๆไม่เห็นน้องปันก็ไม่เห็นวันนั้นถามน้องปันน้องปันไม่เห็น
เดี๋ยวผมไปถ่ายถามค่ายดีกว่า
ถามได้ให้ไปยัง